ทุกคนฟังเสียงนะ ในที่สุดเราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการทำแคบหมูแล้วครับ หลังจากที่เราทอดรีดน้ำมันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทิ้งน้องไว้แบบนี้เลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าน้ำมันเยอะมากเลยใช่ไหมครับ ขั้นตอนนี้แหละใครที่อยากจะเก็บน้ำมันไว้ใช้ให้รีบตักตอนนี้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะเอาไปทอด หลังจากที่เก็บน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปทอดรอบที่ 2 กันครับ รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายของการทอดแล้วครับ ขั้นตอนการทอดรอบสุดท้ายนี้เราจะใช้ไฟกลางนะครับ เราจะไม่ใช้ไฟแรงเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ ใครที่ทำเยอะทานไม่หมดอาจจะแบ่งทอดเป็นรอบเป็นรอบได้นะครับ หรือถ้าใครขี้เกียจแบบเราก็ทอดไปรอบเดียวแบบนี้เลยนะครับ เวลาทอดอย่าใจร้อนกว่าไฟ ต้องใจเย็นๆนะ เดี๋ยวน้องจะไหม้ซะก่อน พยายามใช้ไฟกลางอย่าเร่งไฟให้แรงเกินไปนะ พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วแคบหมูของเราก็จะค่อยๆพุพองแบบนี้เลยนะครับ จากที่มีนิดเดียวก็พุพองจนเต็มกระทะเลย ต้องพยายามกดหรือคนให้โดนน้ำมันอย่างทั่วถึงนะครับ เพราะยิ่งโดนน้ำมันน้องจะยิ่งพองตัวขึ้น อยากจะบอกว่ารอบนี้เราทอดประสบความสำเร็จแล้วครับ น้องพุพองขึ้นเต็มกระทะเลย แถมยังสีสวยอีกด้วย สังเกตยังไงว่าแคบหมูของเราได้ที่แล้วก็สังเกตจากสีนะครับ อย่าให้สีคล้ำหรือดำเกินเพราะแคบหมูของเราจะไหม้นะครับ และแล้วความพยายามของเราในการทอดแคบหมูครั้งนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้ว หลังจากที่แคบหมูของเราได้ที่แล้วหรือพอใจแล้ว เราก็จะตักน้องขึ้นมาใส่ถาดหรือภาชนะแบบนี้เลยนะครับ สังเกตจากสีนะครับ สีจะเหลืองสวยมากเลย เราได้แคบหมูกรอบๆสวยๆ รสชาติถูกใจไว้ทานแล้วครับ จากหนังหมู 2 กิโลทอดออกมาแล้วได้แคบหมูประมาณ 2 ถุงแบบนี้เลยนะครับ ถ้าถามว่าคุ้มไหม ตอบเลยว่าไม่คุ้มครับ ซื้อกินง่ายกว่าเยอะเลย แต่ที่ทำเพราะมันคือความสุขและความท้าทาย ในที่สุดเราก็ประสบความสำเร็จในการทำแคบหมูแล้วครับทุกคน